สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันพุธนะครับวันที่ 3 กันยายนนะครับ อย่างช่วงนี้ก็เป็นช่วงของสัปดาห์ทีมชาตินะครับฟุตบอลอาจจะเตะกันไม่เยอะนะครับวันนี้ผมหยิบมาจะเป็นฟุตบอลถ้วย 2 รายการนะครับก็จะเป็นเดนมาร์กครับกับเจลีกครับนะครับผม ไปดูเดนมาร์กก่อนละกันนะหยิบมา1คู่วันนี้จะเป็น มิดเดิลฟาสนะครับเจอกับซิลเคบอกนะครับ คู่นี้มองว่าส่วนตัวครับค่อนข้างใสๆเลยนะครับถึงแม้ว่าทางฝั่งของ ซิลเคบอกเนี่ยเป็นทีมที่มาจากลีกสูงสุดนะครับ ผลงานช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะอย่างเกมลีก2นัดหลังสุดแพ้รวดนะครับให้กับซอนเดอร์จัสกี้แล้วก็มิทิแลนด์นะครับ โดนยิงไปถึง6ประตูแล้วก็ยิงได้แค่2ลูกแพ้มาหมดเลยนะครับคือเป็นทีมที่จริงๆเนี่ย เรื่องของเกมรุกถือว่ายิงประตูได้ค่อนข้างเยอะนะสำหรับซีเคบอกแต่ว่าปัญหาคือเกมรับที่ มักจะเสียประตูอยู่แทบทุกเกมและก็เสียเยอะด้วยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเป็นงานที่เบาก็ได้เพราะว่าไปเยือนทีมอย่างมิดเดิลฟาสต้องบอกว่าเป็นทีมที่ ชื่อชั้นดีกรีเป็นรองกว่าเพราะเป็นทีมจากลีกรองดิวิชั่น1นะครับผลงานที่ผ่านมา ช่วงหลังของเจ้าบ้านนะครับ5เกม ไม่ชนะเลยนะครับเสียทุกเกมเกมละ2ลูกนะครับมีเสมอถึง4เกมนะครับผมก็ต้องบอกว่ามีปัญหาพอๆกันนะในเรื่องของเกมรับแต่ว่าวันนี้เนี่ย เจอกับทีมที่ คลาสสูงกว่ามาตรฐานสูงกว่าอย่างซิเกบอกผมมองว่า ทีมเยือนยังดูภาษีดีกว่านะครับเพราะว่าเกมนี้ก็ พวกเขาน่าจะใช้เกมนี้เป็นการ เรียกความมั่นใจกลับมาก่อนจะเตะเกมนัดต่อๆไปนะผมเชื่อว่าเกมนี้ก็อาจจะมีตัวเล่นบางคนที่ไปเล่นทีมชาติแต่ผมเชื่อว่าตัวที่ยังอยู่เนี่ยก็ยังดีพอที่จะบุกไปชนะคู่แข่งที่ต่ำชั้นกว่าได้ในวันนี้นะผมเชื่อว่าเกมนี้ทีมเยือนน่าจะคว้าชัยได้ตามคาดนะสกอร์ที่คาดผมคิดว่าวันนี้ก็สกอร์อาจจะ 2-1 อาจจะ 2-0 ก็ได้นะเพราะว่าเกมนี้น่าลุ้นสำหรับทางฝั่งของซิลเคบอกนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูเจลีกครับนะครับระหว่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเจอกับคาชิวะเรโซนะครับ ในสถานการณ์เกมลีกนะครับทางฝั่งของมารินอสอยู่อันดับ 17 เลยนะครับผลงานไม่ดีตามสภาพเลยช่วงหลังมานี้นะผลงาน หนักไปทางแพ้ซะเยอะนะครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนายน จนถึงตอนนี้เนี่ยเตะไปก็10กว่านัดนะครับมีชนะแค่3เกม ที่เหลือมีแพ้ถึง7เกมนะแพ้ไปเกินครึ่งนะครับต้องบอกว่า ฟอร์มไม่ดีจริงๆเกมรุกมีปัญหานะยิงได้ไม่เยอะส่วนเกมรับการันตีว่าเสียแทบทุกเกมเหมือนกันนะครับผมก็จะบอกว่าเกมนี้เนี่ย เจอกับทางฝั่งคาชิวะเรโซต้องบอกว่าอาจจะได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านแต่ว่าผลงานของทีมเยือน จับต้องได้มากกว่าโดยเฉพาะเกมรุกที่ยิงประตูได้ต่อเนื่องมากๆนะครับยิงได้2ลูกขึ้นไป หลายเกมเหมือนกันในช่วงหลังแล้วก็ชนะได้ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้ต่อให้จะเป็นเกมฟุตบอลลีกแต่ว่า เป็นลีกที่เป็นถ้วยที่ก็ถือว่าสำคัญสำหรับ ฟุตบอลเจลีกนะเพราะว่าเกมนี้ทางฝั่งทีมเยือนอาจจะมีการ rotation บ้างแต่ผมมองว่ายังดูดีกว่าแล้วก็มีความมั่นใจมากกว่าทีมเจ้าบ้านผมเชื่อว่าเกมนี้ คาชิวะเรโซมีโอกาสสูงเลยที่จะบุก ไปเอาชนะได้สกอร์ที่คาดอาจจะเฉือนๆได้อยู่นะ 1-0 ไม่ก็ 2-1 นะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ